ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าแครอทเขาปลูกกันยังไง รู้แค่ว่ามันงอก ก็เลยตัดแล้วเอามาลงดินเลย <laughs> น่าจะรอดนะ คิดว่า มันโตขึ้นมาอีกหน่อยแล้วอะ เป็นการปลูกแครอทครั้งแรก ส่วนนี่ก็กำลังงอกนะครับ เห็นมาหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะมาเรื่อยๆ มันคือผักกาดหอม ข้างล่างงอกไหม อะไรไม่รู้เนี่ยจะงอกนะ คืออะไรไม่รู้ แต่ว่าที่เราปลูกคือผักกาดหอมนะ แต่มันมีงอกหนึ่งมันก็ต้องมาเรื่อยๆเลย แต่คลิปนี้อยากให้ดูแครอท <laughs> แครอทที่เราซื้อจากแม็คโครเลยนะครับ แล้วมันงอก แล้วก็เลยตัดเอามาใส่ดิน